ก็ดีบ้า วชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri และ
โทริโทริครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ ในโปรเจกต์ Minecraft Angel Devil หรือ Devil Angel นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันแล้ว ตอนนี้เสียงพี่ Gibpuri ก็หายดีขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ แต่ยังไม่หายสนิทแล้วนะประมาณ พี่นกจมน้ำตายไปแล้ว
เดี๋ยวยังไม่ตาย
ลุกขึ้นมาเอาหางชี้ฟ้า น่าเกลียดมากหางชี้ฟ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หางชีฟ้า
น่าเกลียดมาก
นี่ฮะวันนี้เราจะอยู่กับหางนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะเอาหาง
วันนี้เราก็มาอาบน้ำด้วยกันใช่ไหมนกขา
มาฮะไปโชว์หาง
อ้าว
มาไปโชว์หางอย่างเดียว
ไง
นี่
อืบไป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 อืบอืบอืบโอเคค่ะ วันนี้เราก็มาอาบน้ำด้วยกันนะคะ ใช่เหรอ แล้วนี้เราก็ใช่อย่างที่คราวที่แล้วที่กิ๊บบอกนะคะ ว่า อาจจะมีน้องๆคอมเมนต์คลิปนะคะ แล้วก็อาจจะเลือกคอมเมนต์ที่ถูกใจเข้ามาเป็นสมาชิกในหมู่บ้านของเรานั่นเองใช่ไหมคะพี่นกขา
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เลยว่าเราเปิดถังขยะเล่นเพื่อ
หาของกิน
น่าเกลียดมาก
มีอะไรกินไหมโอ๊ย
ไม่มีจะบ้าเหรอตอนนี้ไป game mode อยู่จะมาเอ้ยแต่
ของในตัวผมหมดเลยอ่ะดู
อันเธอไม่ไป game mode อยู่เหรอ
ไม่เป็นเกมหมด
จะเป็น game mode อยู่เลยเธอ
หาของกินกันหาของกิน
อ้าวแล้วเอาไปของกินเธอหมดละฉันให้ลูกอมเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็โหลด save ใหม่ปุ๊บ นั่นแหละอย่างที่รู้กัน
ทุเรศมากอุตส่าห์ทำให้เธอด้วยหัวใจ วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้าง
เกมหมดแบบ
หมู่บ้าน AjaA กันนะคะ แล้วก็จะมาให้กำเนิดน้องๆ2คนนั่นเองนะ
กำเนิดเหรอ
โอเคเราจะเลือกน้องๆสองข้อความนะคะจากทั้งหมดหลายข้อความเลยจริงๆมีข้อความที่ ถูกใจมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกแค่2คนก่อนละกัน แล้ว part หน้าเราค่อยเลือกอีก2คนเนาะ
อืม
ใช่ไหมพี่โทริโทริ
ไม่ใช่อะ
อะไรวะ โอเคค่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้
เราจะให้เขาเป็นชาวนานะซึ่งชาวนาน้องๆที่จะได้รับเลือกมาเป็นชาวนาจะได้อยู่บ้านหลังนี้ นั่นเอง อยู่ในกังหันลม
รู้สึกมันไม่ค่อยเหมือนบ้านไง
กังหันลมไง ข้างบนแล้วก็มีเตียงแล้ว มี3เตียงว่ะ แต่ให้อยู่ 2คนไปก่อนแล้วกันนะ
อืม
เผื่อน้องๆเขาจะออกลูกออกหลานกันเองอะไรเงี้ย น้องๆอาจจะมีการสืบพันธุ์จะรักร่วมเพศหรือไม่อะไรก็ต้องดูอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ คนแรกที่พี่นกเลือกคือใครเอ่ย
อ่าผมบอกเลยนะคนแรกที่ผมเจอนะครับแค่เห็นก็รู้แบบถูกชะตาเลยครับผมน้อง Hippie Channel ครับผมน้องเขาบอกไว้ว่าพี่ครับพี่ใช้
ถูกชะตาเลยเหรอ
shader อะไรฮะใช่แล้วน้องความรู้สึกนี้แหละที่พี่ชอบมากเลยฮะการที่พี่ได้ใช้ shader เนี่ยมันช่างทำให้ภาพเนี่ยสวยอลังมากครับผมน้องถูกเอาใจพี่ไปเลย ไม่เนี้ยว่าแต่น้องชื่ออะไรครับ
ใช่เหรอเธอจะเอาคนที่ถามเธอว่า shader อะไรน้องไม่ได้ร่วมกิจกรรมเปล่า
อ้าวเหรอ
จะบ้าแล้วเอาน้องคนที่ร่วมกิจกรรมเนี่ย
อ้าว ไม่ว่าตามชอบความชอบตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวน้องก็ถามกับไอ้ลุงตุงนะเอาที่ร่วมกิจกรรมสิเฮ้ย
โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่นะ
เลือกดีๆอ่ะดีๆค่ะ
โอเคครับ น้องคัทไทยคาวาอินะครับผมชอบโปรเจกต์นี้เพราะเวลาพี่นกกับพี่กิฟต์เล่นด้วยกันแล้วน่ารักดีอะค่ะแล้วก็ชอบตอนที่พี่เล่าเรื่องอะค่ะมันให้ความรู้และให้ข้อคิดนะคะว่าไม่ควรไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ชอบดูมากเลยส่วนชื่อก็คือน้องกระต่ายครับผม
อ๋อน้องกระต่ายเป็นคนแรกนั่นเองโอเคค่ะนี่ไป ไข่เอาไว้ฟักน้องกระต่ายนะเดี๋ยวน้องคนที่
อะไรเอ่ย ไม่รู้ว่าไปต้มกิน
เดี๋ยวอย่าเอาน้องกระต่ายไปต้มกิน น้องของพี่นะคะชื่อว่าน้องโลเวลี่นะคะแล้วก็ แคสตี้ ทีเฮดนั่นเองนะคะ
ชื่อโคตรยากเลยฮะเอา
โลเวลี่แคสตี้
เอาชื่อเล็บไปแล้วกันชื่อเล็บ
ทีเฮด เดี๋ยว แล้วก็น้องบอกว่าหนูชอบคลิปนี้คลิปด้วยนะคะรอเรือเฉยเลยรอลิงนะลูกหนูชอบคลิปนี้นะคะเพราะว่าพี่กิฟต์น่ารักพี่นกน่ารักพี่สองคนเป็นคู่จิ้นหนูอยู่และคิคิพี่กิฟเป็นคนที่แคสเกมผีหรือเมะเมะ พี่กิฟจะทำตัวเหมือนพี่กิฟเป็นตัวละครนั้นๆส่วนพี่นกเป็นคนตบมุกแป๊กๆแล้วก็บางครั้งพี่นกชอบแกล้งพี่กิฟหนูเลยชอบโปรเจกต์นี้และคลิปนี้ค่ะคลิปด้วยนะ หนูชื่ออันดานะคะเรียกสั้นๆว่าดาก็ได้ค่ะ น้องดานั่นเองนะ
อ๋ออันดาที่อยู่ใน Undertale ใช่ไหมฮะที่ใช้หอก
นั่นมันอันดา
อ้าวเหรอ
โอเคสร้างน้องกระต่ายเลยค่ะกระตุย
ไม่รู้ว่าเผากินเหรอ
จริงๆเดี๋ยวจริงๆน้องคนอื่นก็หลายคนที่ถูกใจนะคะแต่ว่า ก็สุ่มๆมานะได้2คนนี้นั่นเองนะยังไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องเสียใจไปนะคะยังมีคลิปอื่นๆอีกนะคลิปหน้ายังมีอีก
ใช่
โอ้ได้แล้วค่ะน้องอันดาเป็นหน้าตาแบบนี้เป็น โอเคนั้นเราเอาประมาณนี้เลย
เฮ้ what's up
เดี๋ยวเราตั้งชื่อน้องอันดาก่อน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอ้ยน้องอันดา
น้องจะว่าอะไรไหมน้องเขาคัตไทคาวีถ้าเกิดพี่ตั้งชื่อว่ากระตุยอ้าว
น้องอันดาเขียนชื่อ เขียนยังไงวะ
พี่กิฟ
น้องเขาเขียนมาให้เลยไม่ใช่เหรอคะ อัน
พี่กิฟ จำได้ว่ากระต่ายนี่น่าเป็นชื่อผู้หญิงนะและดูไอ้ที่มันสปอนโผล่มาสวัสดีครับ
จ๋า เดี๋ยว ปรับเป็นผู้หญิงสิเดี๋ยว
สวัสดีครับ อ่านี่ใช่น้องยูซี่หรือเปล่าครับ
โอเคได้แล้วค่ะ นี่ไม่
บลาบลาบลา
พาน้องเขาเข้าบ้านก่อน follow me ก่อน follow me พาน้องเข้าบ้าน
Follow me
เข้าบ้านก่อน
and you see
น้องขึ้นบันไดไม่เป็นน้องอันดา
อุ้ยอ่อนแอน้องอันดาอ่อนแอดูน้องกระตุยฮะ
น้องอันดาหนูขึ้นบันไดให้เป็นเลยลูก
น้องกระตุยผมนี่โคตรเก่งน้องกระตุย
ขึ้นมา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 
stop กันเลย
no
น้องอันดาคงไม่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 
อย่าไปลูกอย่าไป set home ค่ะ set home
At home
โอเค
คำถามคือตั้งชื่อยังไงฮะ โทนี่เดอะฟาร์เมอร์
อันนี้ค่ะอันนี้เอาอันนี้ไปคลิกที่น้องเขานะคะแล้วก็ ตั้งชื่อให้เลยค่ะ Stop follow me
กระตุย กระต่ายชื่อมันเว้นอะเอาน้องบันนี่แล้วกันนะน้องบันนี่
เฮ้ยเดี๋ยวน้องคนนี้
โอเคบันนี่
เอาไม่ได้เป็น farmer อยู่นี่หว่าเดี๋ยวปรับให้เป็น farmer แป๊บ เอาหนังสือมา
ไม่
เอาหนังสือมา ไม่รู้จะเอาชุดไหนดีค่ะอันนี้ก็ได้ น่าจะคล้ายๆกันหน่อย น้องอันดากับน้องบันนี่นั่นเองนะ
อยากพิมพ์ว่ากระตุยกระตุย
อ่ะแล้วน้องเขาไม่ได้สะกดมาเหรอ
บันนี่กระต่ายคาทายคาทาย ถามว่าทำได้ไหม
น้องเขาไม่เขียนไว้นี่คาทายคาทายวะน้องเขาพิมพ์มาให้แล้วนะเธอ
คัดไทย เอามาใหม่สมมติ
อ้าวกรรม
เอาคัดไทยก็ได้
ก็น้องๆที่จะมาร่วมสนุกนะก็สามารถพิมพ์ว่าร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยนะคะเราบอกหนูชอบคลิปนี้เพราะอะไรแล้วก็ตกปิดท้ายนะคะว่า หนูชื่ออะไรเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษให้พี่อ่านออกนะคะต้องเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค
เนี่ยน้องคัดไทยคัดไทย
คัดไทยแล้ว
ไม่คัดอังกฤษนะ
พอ
คัดไทย
เราลืมเว้ยเนาะแล้วน้องเขาก็จะแบบเราก็จะอ่านน้องเขาชื่อน้องเขาไม่ออก
ใช่น้องก็จะอ่านว่า คัดคัด
คัดไทย
คัดโทอิไออิโอเอไอ
เดี๋ยวนะ น้องก็จะเป็นคาระ ทาอิ <laughs> ปานเราไปสร้างหมู่บ้านอาจารย์ดีกว่าค่ะ
part นี้เรามาสร้างหมู่บ้านอาจะเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจะอุ้ย
ชึบ
ตรงไหนดีเอ่ย
อาจจะอูด อาจจะอีอาจจะอีอีแค่นี้ค่ะโอ้ไม่มีแมงป่องมาอยู่ในนี้ด้วยไป ตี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 
ต้นไม้ก่อนแล้วกันเนาะ
ก็ไปน้องรู้จักแก๊งอาจารย์ได้ยังไงเหรอ
ฮะ
น้องรู้จักแก๊งอาจารย์ได้ยังไงคะเล่าหน่อย
ถ้าย้อนกลับไปนะฮะเราขอสรุปสั้นๆเลยว่าลืม
ไม่ได้เฮ้ย
อ้าวลืมไม่ได้เหรอ
ลืมได้ไงฮะไม่ได้ไม่อนุญาตให้ลืม
มันก็ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ได้กี่ปีก็ไม่รู้แล้วกี่ปีแล้วอะคะ
รู้สึกว่าตอนที่ผมรู้จักก็ตอนที่เปิดใหม่ๆนะมั้ง
รู้จักใครคนแรกรู้จักใครคนแรกแล้วจ้ะ
คนแรกเหรอ
ใช่
คนแรกพี่ไอโตะเลยครับผมไม่ได้พิมพ์นะพี่ไอโตะ
โอ้
อันนี้คือเห็นเลยฮะคลิปส่วนใหญ่ที่ไปนั่งดูของพี่ไอโตะนะครับจะเป็นพวกเกม RPG Maker ครับผมที่ไม่สามารถแปลได้ฮะ
จำได้ไหมว่าเกมอะไรเป็นเกมแรก
คือส่วนตัว อันนี้จำไม่ได้ อย่างมาก
อะไรวะพี่ยังจำได้เลย
ก็ลืมดีกว่า
พี่จำได้ว่าตอนที่พี่รู้จัก คนแรกนะคะก็คือนิวคุงนั่นเองแล้ว เกมแรกที่พี่ดูของนิวคุงก็คือเกม The Cook Man คอเคทแมน
อ๋อคอเคทแมนคอเคทแมนพี่นิวก็รู้จักในเกมคอเคทแมน
ใช่ ตอนนั้นนิวคุงยังซับไม่ เท่าไหร่ว่า ไม่ถึงหมื่นนะ ถึง น้อยมากค่ะ ตั้งแต่3 ปีกว่า
ราว 8,000 ได้มั้งครับ
ตอนนั้นพี่ยังไม่เริ่ม
นานแล้ว
งานบ้าน
ส่วนพี่กิฟรู้จักนะฮะรู้จักมาจากไหนบอกเลยนะครับ
รู้จักเป็นคนที่เท่าไหร่
เดี๋ยว
พี่รู้จักเป็นคนที่เท่าไหร่คะ ฮะ
คนที่3ครับผม
อ๋อ รู้จักใครก่อน ไอโตะแล้วก็นิวคุงแล้วให้พี่เหรอ
คือที่รู้จักพี่กิฟรู้ไหมฮะเพราะว่าอะไรตอนนั้นนะถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับน้องจะรู้จัก ยุคในช่วงยุคบุกเบิกดีกว่าเรียกยุคบุกเบิกฮะยังอยู่ในไม่บุกเบิก
หืม
ที่มันมียูแคสอะจะเรียกว่าเป็นยุคอะไรดีนะ
อ๋อ อยู่แพ้เลยเหรอ
ย้อนกลับไปยูแคสแล้วนั่นคือ ครั้งแรกที่ผมได้เจอพี่กิฟครับผมคนอะไรส่ง prop hunt เหมือนผมเลยแต่ยูแคสนะแล้วผมก็ตกรอบไป
เธอก๊อป เธอกระจอกไง
โคตรแย่
3 4 5 6
คือเนี่ยฮะคือผมตั้งใจส่งไปฮะโปรโมท
7 8 9 10
channel ตัวเองด้วยประมาณนั้น ที่ไหนฮะได้ฮะ prop hunt มีอยู่2คนนะเขาจะไม่เอาซ้ำกันใช่ไหมก็ต้องเลือกหนึ่งในนั้นนะระหว่างเล่นคนเดียวเล่นเป็นหมู่ครับผม เล่นเป็นหมู่ชนะอยู่แล้วฮะ
โอ้ โห การตัดต่อของเธอกับฉันเทียบกันได้เปล่าแล้วนะฮะ
อะไรนู้นต่อให้นั่นมันก็ แต่คุณเธอมีทั้งแก๊งเลยนะอย่าลืม
1 2 3 4 5
มาทั้งแก๊งเลยนะเฮ้ย
ฉันเก่ง
ผมอยู่คนเดียว
เธอกระจอก
เนี่ยแล้วให้อยู่ในป่าขนาดนี้ไม่โดน มอนตีตายเหรอ
ไม่โดนหรอก เอ้ย ต่อทำไม เอาแค่นี้ อีบ้า
เอาแล้ว
เดี๋ยวเหอะ 10 บล็อกไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
ไปเรียกหูแสงมาช่วยเลยฮะ
เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่เหรอ คุณเธอเอียงหรือเปล่าครับ
อะไรคะ
เอียงหรือเปล่าเอียงหรือเปล่า ไม่เอียงเอียง
เอียงอะไรอ่ะ มันเอียงได้เหรอ
อ่ะนึกว่าเอียง แล้วนี่เก็บไว้ทำไมฮะ ปิดบ้านเหรอ
ทุบสิ ทุบ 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 นี่ทำบ้านใครก่อน เธอทายดิ
อ๋อหัวเขียวแบบนี้เขียวแบบนี้ ไม่รู้ฮะ
น่าเกลียดมาก
กรไม่ใช่
ทำไมไม่รู้ ฮะ
ไม่น่าใช่
อ้าว
รู้ใช่วะ
ไม่ใช่กอนจะเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
มีใครเขียวอยู่ในอาจารย์ไหมฮะ
อืมไม่รู้อะ
น่าเกลียด
จำไม่ได้หมดแล้ว ความทรงจำไปหมดแล้ว
ทุเรศมาก
ยิ่งนึกยิ่งลืมฮะยิ่งนึกก็ยิ่งลืม
ทำไมมี่ต้องเป็นคนแบบนี้คะ
ว่าแต่พี่กิฟไม่เล่าประวัติความเป็นมาของอาจารย์เลยเหรอ
เคยเล่าไปแล้วค่ะ
เล่าใหม่
เล่าผิดเล่าถูก
again
ใครเป็นเธอเป็นใคร
again แหม
เธอเป็นใคร
ได้โอเคฮะวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายอ้าวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว ความเป็นมาของAjaA ไม่เอาอะเธอเล่าก่อนเนี่ยว่าเธอรู้จักใครก่อนเธอ
ก็เล่าไปแล้ว
ไอ้เล่าAjaAฉันอะเคยเล่ามาหลายรอบแล้วเบื่อจะเล่าอยู่แล้วเนี่ยเล่าบ่อย
เอ๊ะอ่อนแอจริง
นี่ตัวนี้1 2 3 4ทำไม
ทำอะไร แล้วคุณเธอไม่อุดตรงนี้หน่อยเหรอ
อุดดิเฮ้ยเอานั้นอุดทำไม
อ่ะจะบล็อกดินแหละ
เอาบล็อก บล็อก เอาบล็อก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 
บล็อกเลยละเฮ้ย
บล็อกบล็อกบล็อกอะบล็อกบล็อก
ไปอุดเองเลยไป
เดี๋ยว โอเค1 2 1 2 3 4 5เฮ้ย
ก็ถ้าเกิดพูดถึง AjaA สมัยเริ่มยุคแรกฮะยุคอยู่ในช่วงของ
อ๋อ 6 7 8 9
ยุคเปิด
10
ศตวรรษ cast เกมครับผมก่อนที่ cast เกมมันจะเกิดจนถึงทุกวันนี้นะAjaAเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ ได้ชื่อว่ามีชื่อครับผมมีชื่อเสียงเลยก็ว่าได้
มีชื่อเสียงเพราะใคร
นะฮะ ไม่รู้
อ้าวทำไมอ่ะ
หืม
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ก็ตอนนั้นผมไม่ติดตามกลุ่มผมติดตามแต่รายคนอ่ะก็จะมีคนขอสมัครเข้า พี่กิฟต์คะAjaAเต็มยังคะยังรับสมัครอยู่หรือเปล่าคะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ฮะ
AjaAเต็มแล้วค่ะมีแค่10คนพอแล้วค่ะแค่นี้พี่ก็ปวดหัวจะแย่แล้วค่ะ
ไม่พี่กิฟต้องบอกว่าบอกเงี้ย
ไม่รับใครแล้วค่ะ
ถ้าพี่กิฟบอกว่า นั่นแหละ การที่บอกว่าเต็มแล้วแสดงว่าก็ต้องมีถอนหลุดใช่ไหม
ไม่มีถอนไม่มีหลุดค่ะ
เปล่าหมายถึงถ้าเกิดมีเต็มอะมันก็ต้องมีหลุดครับผมความหมาย
ไม่ใช่ฟันค่ะไม่มีถอนไม่มีหลุดค่ะไม่มีอุดด้วยค่ะ
นั่นแหละ แผน แต่จะว่าไปผมไม่รู้ประวัติโคดี้บ็อกเลยพี่กิฟ อันนี้คืออะไร
อ๋อของคุณวี่คุณวี่เป็นคนก่อตั้งขึ้นมาค่ะ คุณวี่ IRPG ค่ะ
ข้าวมันไก่ ARPG ฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งที่ผมรู้จักเหมือนกัน
รู้จักไหม
แต่กี้ว่าไง
และตอนนี้นกยังไม่ นกไม่รู้จักใครคะในอาจารย์
ตอนนี้เหรอปัจจุบันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่รันเปียวปัจจุบันก็ยังไม่รู้จักตัวตนก็ยังไม่รู้จักว่าเขาเป็น แนวไหนยังไง
ยังไม่เคยคุยกับรันเปียวเลยเหรอ
ถ้าถามว่าได้กดเข้าไปดู channel เขาไหมก็ไม่ได้กดนะ
น่าเกลียดมากเป็นคนแบบนี้
อ้อมี channel ของฟ้าด้วย
ฮะ
channel ของฟ้าไม่กดเข้าไปดู
เดี๋ยวฟ้าไม่ใช่อาจารย์
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เว้ย
เอ๊ะ
ไหนไล่ชื่อมาสิไล่ชื่อมาสิ
แล้วใครอีกคนหนึ่ง อ่า พี่นิว
ไล่ อ่า
พี่ไอโตะ กิฟพี่โซละภูพี่รันเปียว กิฟเล็ก
อ่า
กอนเล็กคน อะไรใหม่ทีที่ขอนับด้วย
ขอไล่ขอมีพูดเหนินนะขอไล่ใหม่ ขอไล่ใหม่อีกทีสิ
เอาก็เสียงมันคุมคีย์โคตรยากเลยผมเนี่ย
นับนิ้วด้วยนับนิ้วด้วยอ่ะ
พี่กิฟต์พี่นิว
1 2
เออ
3
พี่โซละ
4
พี่ฟู
5
ออน
6
กิฟเล็ก
7
จันเปียว
8
คิวมอน
9
เนี่ยจำได้แค่นี้แหละ
หรือใครคนหนึ่ง
อืม
ที่เธอลืมคนที่วาดรูปให้เธอเนี่ย
อ๋อน้องไม้ดูแล้ว
น่าเกลียดมากแล้วตอน
ลืมน้องไม้
และในเกมว่าฆ่าน้องไม้บ่อยมากนะกระตุยกระตุยกระตุยไล่ฟาดไล่ฟาดเอาเนี่ย มีมาลืม
อ๋อรู้แล้วว่าลืมใครไปแล้วเอาคนนั้นเข้ามาแทนเฉยเอาฟ้าเข้ามาแทนก็เอ๊ะ
น่า เกลียด
นับถูกเป้าว่าทำไมมันมี11คนว่าบางที
เละที่สุด เลวร้าย ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
เอาอันนี้เพิ่งมาเตือนสติจริงเลยเนี่ย
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
ที่ผ่านมาคือ เอ๊ะทำไมอาจารย์ 11คนว่าเอ๊ะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่า ฟ้าไม่ใช่อาจารย์นั่นเองนะฮะตรงนี้สอนให้ฟ้าไม่ใช่
ฟ้าเป็นเมียสมาชิกค่ะ
อะไรนะ
ฟ้าเป็นเมียสมาชิกค่ะ
มีสมาชิก
ใช่แล้วค่ะ
อืม อะไรเมี้ยวแถวนี้อะไรเมี้ยวถือดาบขึ้นมาให้โดยไวฮะเจอแล้วฮะ
อะไรอ่ะ
แมว
ไปตีแมวทำไมวะ
อย่าฆ่า
เล่นมาก
ฟาวี่เคยกล่าวไว้ว่าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่าครับ นั่นแหละ เราก็ต้องฆ่า งงงงงงละสิ
เอาไปเคลียร์ทางมาไป ทางเนี้ยเคลียร์ไปยาวๆเลยค่ะ ไปเคลียร์ไป
ทางไหน โอ้โหไกลไปมากจับ
นั่นแหละ
ทับซ้อนกันเลยไป
นั่นน่ะสิพี่ก็ว่าอยู่
เป็นชั้นชั้น เป็นชั้นแบ่งสีอะคนละชั้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยว แล้วเราจะสร้างหัวยังไงอะ
ไม่ต้องสร้างฮะจับ ลงมอดแปะหัวไว้ทุกคนตามประตูห้อง
ฮะ
เลยเหรอ
10 คนก็ควรจะคนละหลังไปเลย
ก็แปะไว้หน้าประตู10หัวเลยไง
จะบ้าเหรอ
อ๋อไม่สิมันแบ่งสองหลังใช่ไหมก็หน้าประตูห้าอีกหลังก็
นี่ก็ทำให้เล็กลงเยอะแล้วเธอไปเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ยืดออกไปเร็วๆไกลๆเลยเดี๋ยวฉันจะ ได้วางบล็อกต่อฉัน guideline ตรงนี้ก่อน
เอาหัวแสงเข้ามาในเซิร์ฟกันไหม
เดี๋ยว
ผมจะได้แกล้งได้ด้วย
เฮ้ย น่าเกลียดมาก
อันนี้บอกไหมว่าคลิปนี้อัดวันไหนเพราะเมาส์เนี่ยผมใกล้จะเคลี้ยงทิ้งเร็ววัน
ทำไมอ่ะ
มันโคตรกากเลยเมาส์
อ่อนแอไง บล็อกดินแล้วกัน
เอาเป็นบล็อกฟางฮะแล้วก็จุดไฟเผา
น่าเกลียด โอเคแล้วตรงนี้เราก็เป็นแต่จะว่าไปพูดถึงในอาจารย์ในสมาชิกในอาจารย์นะคะก็จะมีพี่ไอโตะในสุดยอดมากๆค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เลยเหรอ
เป็นบุคคลที่แคสเกมด้วยคอมกากๆเพียงเครื่องเดียวจนได้ดิบได้ดีในทุกวันนี้ เป็นคนที่ไม่น่าเชื่อมากนะคะเป็นปาฏิหาริย์แห่งวงการ
เรียนวงการนะ
ใช่ นะว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งวงการเลยก็ว่าได้
ของเขาดี
ดีเลยล่ะ เมื่อก่อนนะขนาดเล่น RPG Maker ยังกระตุกอะค่ะสุดยอด
โอ้โหเดี๋ยว RPG Maker ยังกระตุก
เออเล่น RPG Maker ยังแบบแหลกรัวๆเธอไม่เคยดูคลิปเก่าๆไอโตะเหรอ แหลกรัวๆ
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่าจะมองข้ามซะมากกว่า ไม่ค่อยได้กดดูคลิป
มาวิ่งหนีผีเนี่ยแม่งมาเป็นเฟรมๆเลยเว้ย
<laughs> เฟรม
เออแบบแล้วมันก็ไอโตะก็จะบ่นว่าอ้าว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 โอ้ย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 อะไรกันไม่รู้ จนพี่คิวมอนแล้วคนครูนะพากันพาลากคอมันไปซื้อคอมใหม่ค่ะ เออแล้วก็ช่วยมันขนไปไว้ที่ห้อง
ด้วยความที่ทนไม่ไหว
ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นห้องไอโตะนั่นเองนะคะ สุดยอดมาก ด้วยความที่ทนไม่ไหวนั่นแหละ ในที่สุดก็ได้เห็นห้องของไอโตะนะห้องของไอโตะเป็นคนที่เรียบง่ายมากค่ะ เป็นผู้ชายที่แบบว่าเรียบง่ายสุดๆพอมีพอใช้พอกิน
เดี๋ยวจะแฉกันเหรอ
ใช่แล้วไอโตะน่ารัก
พอเกินไปกิฟพอเกินไป
พอเพียงมากไม่มีตู้เย็น คือพี่เคยบอกไอโตะพี่อยากจะเป็นเมียไอโตะ1 วัน ไอโตะพี่ขอละเอาตังค์มาให้พี่50,000เดี๋ยวพี่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้ไอ้บ้าเอ้ยอะไรเงี้ยไอโตะบอกไม่เป็นไรพี่เกรงใจบอกไม่ต้องเกรงใจกูอนาถ <laughs> คือจะพาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มากคือแบบโอ้ยใหญ่โต
คือถ้าเกิดจะกล่าวตามที่พี่กิฟบอกมานะคือทรัพย์สินพี่ไอโตะครับสามารถทำให้ ประมาณว่า สุขสบายอ่ะเรียกว่าสุขสบายอยู่ฮะประมาณนั้น
ใช่ค่ะมันอยู่ได้อย่าง โอเคอะแต่มันไม่อยู่ไง ไอโตเอ้ยทำไม ทำไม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  ตอนนี้มีบ้านคนที่พี่ยังไม่ได้ไปก็มี ของครูพี่ก็ไปอ๋อโซล่าของโซล่าของน้องไม้ ของรันเปียว
ไม่นี่ยังเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เคยเข้าไปในบ้านค่ะของคิวมอนเคยไปถึงหน้าบ้านแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไป
คฤหาสน์ไหม
บ้า จะบ้าละ
เดี๋ยวครับ
โอเค
น้องที่มาดูคลิปผมนี่คือจะได้ยินเสียงกึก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  กดแบบกด ปุ่มรัว
ทำไมอ่ะ
ๆเนี่ยคลิกรัวๆเลยฮะแล้วไมค์โคตรดูดเสียง พอจะซื้อไอ้ตัว power up เปลี่ยนเสียงไมค์ให้มันรับเสียงดีๆหน่อยรับแต่เสียงอะไรไม่รู้แต่เสียงหมาเห่าเสียงจิกเอยบลาบลาบลา โคตรติงตองเข้าสู่ช่วงแฉกลุ่ม
<laughs> แชร์กลุ่มอะไร ก็เรียกพูดถึงอย่างพิศวาสค่ะ
แหละ
ใช่แล้วทุกคนอาจารย์น่ารัก จึบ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 
ว่าแต่พี่กิ๊ฟถูกจิ้นกับใครเป็นคนแรกอะเราพี่
หนึ่งสองสาม จิ้นกับใครคนแรกเลยเหรอ
อืม
น่าจะโซละมั้ง น่าจะนะ พี่ไม่แน่ใจค่ะเพราะโซล่ามันเป็นลุคพระเอกส่วนพี่เป็นลุคนางเอกอยู่แล้วค่ะ
ไม่อะ
ไม่อ่ะนี่คืออะไร อะไร
ครับไม่มีอะไรครับนางฟ้า
ใช่ล่ะค่ะคุณปีศาจ
อ่า ได้
เมื่อกี้จะได้พูดอะไรแวบๆนะคะ
บอกว่าลูกนางเอก
หลา แน่ใจนะ
มากมาก
แน่ใจจริงๆนะ
ใช่ปรับอากาศเนี่ย
เฮ้ยบ้านคิวมอนบ้านลันเปียว โอ้
ไปนั่งดื่มชา
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชาอูหลง
ชาอูหลงแรงของคุณ
ไปนั่งดื่มชาไงไปทั้งที
คิวมอนดันเปียว ไอโตะแล้วก็นิวคุง
ที่ไปมาแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่กำลังจะเลี้ยงบ้านล่ะ
อ๋อ
คิวมอน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
เอาไอ้บ้า เป็ด
ต่อมาก็นิวคุง นิวคุงสีน้ำเงินแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
อ้อจำได้แล้วว่าพูดถึงอะไร ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าพี่ทำไมพี่โซล่าถึงถูกจับมาจิ้นคนแรกนะฮะมีโดจินออกมาเลยอะ
เออ
อ้าว
โดจินคิปุริเอ็กโซละเอาอีมี่ไปเอีย
<laughs>
ไม่เข้าใจ
โคตรหานะ
นี่มันเรื่องอะไรเจ็บตูดอีกแล้ว โซล่ามันทำน้อย ไอโดจีนพี่บอกว่าโซล่าไอ้จอนโซล่าเล็กจังน่ะ
โคตรเกรียนฮะเป็นโดจินที่แบบ
เล็กเหมือนตัวจริง
เดี๋ยวเห็นมาแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นอะแต่คิดว่าต้องเล็กแน่นอน
น่าเกลียด
เหมือนพวกนักซูโม่ไง ขนาดพุงอะไปเบียดหำหมดแล้วนะคะมันก็เลยหำเล็กลง
มาตรฐานในการมองคนนี่คุณเธอเยอะมาก
เอ๊ะทำไมอะ
เอ๊ะ
นกก็เหมือนกันขนาดพุงนกเบียดหำหมดแล้วหำเล็ก
เดี๋ยวมี ไหนบอกตอนแรกไม่มีพุง ได้เดี๋ยวคราวนี้เราจะลดความอ้วนนะเราจะเห็นผมเปลี่ยนแปลงฮะ
ไม่ต้องลดก็ได้ค่ะน้องหุ่นดีอยู่แล้วค่ะ
เหรอ ตะกี้ใครบอกฮะ
น้องหุ่นดีอยู่แล้วไม่ต้องลดหรอก
อ๋อผมอ้วนไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องลดหรอก
เหรอ
ใช
จะลดฮะไม่รู้
่
อีแซ
ลดทำไม
ก็อยากลดอะ
ลดเพื่อ
ทำเพื่อเซลล์อะ
ซัมเมอร์เซล
ลดกระหน่ำ
โอ้นี่ โอ้จ้านี่พอที่ไม่ต้องมาเย ตอนนี้นกกำลังเก เยทุกวันนกก็ไม่มีโอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมาตุย
เอ๊ะ เกงอะไรน่าเกลียด
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้ ก็จะติงตองให้ดูฮะคนเรา ติงตองมาก
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อนออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบอย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ